เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ มีนาคม พลตำรวจตรีพงษ์สยามมีขันทอง รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว พร้อมพันตำรวจโทปิยพงษ์เอนสาร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว สี่ กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง พันตำรวจตรีอภิชาติจารุรักษ์ สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว สี่ กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง และพันตำรวจโทศุภรัตน์มีปรีชา สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว สี่ กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง และเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ร่วมเดินตรวจเข้มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ โดยตำรวจท่องเที่ยวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว จึงได้ลงพื้นที่สานต่อนโยบายตำรวจท่องเที่ยวเข้มแข็ง วันนี้จึงได้มีการมาตรวจสอบความคืบหน้าของการฝึกอบรมพนักงานการ์ด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลความปลอดภัย ให้แก่นักท่องเที่ยวใน Walking Street เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของการอยู่ร่วมกัน เป็นเจ้าบ้านที่ดี และเพิ่มทักษะยุทธวิธีในการรักษาความปลอดภัย รวมถึงความรู้ความเข้าใจในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอีกด้วย
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ โดยผมพลโทตรีพงษ์สยามขันทองรองผู้บัญชาการ ได้รับมอบหมายมาจากท่านพลโทศักดาสงาม ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ได้ให้มาตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ มาดูแลเรื่องของโครงการ เอส ที ซี หรือ Strong Tourism Community ก็คือชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งนะครับของเป็นโครงการของกองบัญชาการของเรานะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับทำเพื่อจะรองรับนโยบายรัฐบาลนะครับ ซึ่งจะมีการดูแลนักท่องเที่ยวให้เกิดความปลอดภัยนะครับเกิดความเชื่อมั่นนะครับเป็นเรื่องมาที่ของประเทศไทยแล้ว ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผบตรได้เน้นย้ำเรื่องนโยบายตรงนี้นะครับ จึงให้ทางกองบัญชาการเราเนี่ยจัดทำโครงการ เอส ที ซี หรือเอ่อ Strong Tourism Community ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งเนี่ย สิบที่นะครับทั่วประเทศในเฟสแรกนะครับ ซึ่งท่านผู้บัญชาการเนี่ยได้ดำเนินการจนสำเร็จขึ้นมาแล้วในเฟสแรก ตอนนี้ระหว่างนี้เนี่ยเป็นเฟสที่สองนะครับ เฟสที่สองนี่ก็จะมีอีกสิบที่เป็นทั้งหมดยี่สิบที่ทั่วประเทศ Walking Street พัทยาเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นโครงการของ ทาง เอส ที ซี ทำให้ ท่องเที่ยวของเราตรงนี้ชุมชนตรงนี้เข้มแข็งขึ้น นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยจะเกิดความปลอดภัยนะครับ ที่นี่เนี่ยมีการอบรมการ์ดไปแล้วการสถานบริการต่างๆ สองร้อยสี่สิบ นายนะครับ การตรงนี้จะเป็นผู้แทนของพวกเราของตำรวจท่องเที่ยวครับของตำรวจแห่งชาติดูแลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มาเที่ยวในสถานบริการของพวกเขาซึ่งพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในสถานบริการตลอดเวลาครับสามารถสกรีนคนตั้งแต่เข้าได้เลยว่าใครเข้าไปแล้วยังไงคนไหนสมควรที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ ทั้งด้านเรื่องของความปลอดภัยด้านเรื่องของการเฝ้าระวังด้านเรื่องเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องอะไรต่างๆแล้วมีการปกป้องไม่ให้ผู้ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเข้ามามาทำอะไรที่ไม่ดีนะครับระหว่างที่เขาเข้าไปหาบริการการตรงนี้รับการอบรมมาแล้วว่าการดูแลสุขภาพเป็นไงการปั๊มหัวใจนะครับสุขภาพทางสาธารณสุขต่างๆเกิดเหตุขึ้นมาว่าเขาเนี่ยสุขภาพเกิดดื่มเหล้าไปแล้วก็เกิดมีการช็อกหรืออะไรก็ตาม การตรงนี้สามารถช่วยได้ทันทีทันใดนะครับแล้วก็จะมีอาสาสมัครของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมาร่วมกับเราด้วยนะครับสามารถมีรถพยาบาลเนี่ยจอดอยู่ข้างหน้าท่านจะเห็นอยู่แล้วเรียกเข้ามาได้ทันที พานักท่องเที่ยวที่มีปัญหาเนี่ยส่งโรงพยาบาลได้ภายในไม่กี่นาทีอันนี้เนี่ยมีเหตุเกิดขึ้นมาแล้วแล้วทำสำเร็จมาแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมและขอบคุณทางสารวัตรใหญ่ครับทางสารวัตร ครับทั้งสองท่านแล้วก็ผู้ร่วมงานทีมงานทางอาสาสมัครแล้วก็หัวหน้าสมาคมต่างๆของตำรวจท่องเที่ยวเรานะครับ ทั้งหมดเนี่ยได้ช่วยกันนะครับทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นมาด้วยความเข้มแข็งจริงๆนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมสามารถดูแลนักท่องเที่ยวได้นะครับ และตรงนี้เนี่ยจะมีผลอย่างมากว่าพวกเขามาแล้วเนี่ยกลับไปเนี่ยเขาก็จะไปบอกต่อกับคนที่อยู่ประเทศเขาว่าที่เนี่ยปลอดภัยผมยกตัวอย่างเคสนะครับนักท่องเที่ยวจีนนะครับท่านหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยสามคน มามามาเที่ยวที่นี่แล้วเนี่ยเสร็จแล้วโดนปลดปลดทรัพย์ปลดสร้อยไป ภายในไม่กี่ไม่นานเลยนะครับทางที่เราวางสายไว้เนี่ยสามารถไปจับมาได้แล้วก็ไปคืนทรัพย์สินของเขาได้นะครับมีเงินสดมีสร้อยเนี่ยทางเอ่อนักเที่ยวคนนี้ก็ได้ไปมอบรางวัลให้กับทางท่านผู้จัดการที่กองบัญชาการแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอมาเขาก็ยังอยากว่าอยากจะกลับมาทำธุรกิจที่เมืองไทยนะครับประทับใจในเมืองไทยว่าเราเนี่ยนอกจากดูแลประชาชนของเขาแล้วด้วยประชาชนคนไทยของเราที่มีความยิ้มสยามมีความต้อนรับนะครับชาวต่างชาติที่มาเยือนบ้านเราเนี่ย ก็ยังมีความปลอดภัยในเรื่องของตำรวจด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยด้านอาชญากรรมความปลอดภัยด้านสุขภาพครับความปลอดภัยด้านยาเสพติดซึ่งจะไม่มียาเสพติดในสถานบริการนะครับอาวุธปืนต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดขายของประเทศเราถ้าสามารถช่วยกันดูแลรักษาตรงนี้ไว้ได้เนี่ยนะครับทั่วประเทศเนี่ยผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเศรษฐกิจต่างๆที่จะมาจากการท่องเที่ยวที่รัฐบาลเป็นผู้นำชักนำให้ลูกค้าเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศเข้ามาเนี่ย สามารถยั่งยืนนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับเกิดความมั่นคงด้านเศรษฐกิจต่อไปลูกหลานเราเยาวชนคนไทยของเราก็จะมีการศึกษาที่ดีนะครับมีความมั่นคงในชีวิตต่อต่อไปตรงนี้นะครับอันนี้จึงเป็นจุดที่ผมและทีมงานต่างๆมาเดินตรวจตาใน Walking Street อันนี้เป็นการ show of force ให้ชาวบ้านเห็นนะครับให้นักท่องเที่ยวเห็นให้ผู้ประกอบการเห็นการเห็นว่าตรงนี้เกิดความปลอดภัยอย่างไรนะครับพวกเราเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่จะมอบให้กับพวกท่านนะครับอยู่อย่างมากเลยอันนี้เป็นแค่เฟสแรกๆนะครับต่อไปจะมีมากกว่านี้อีกนะครับก็ขอจะฝากไว้
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.